ท่านครูบาอูแลงและซางอุ่นเปิงรอนแรมมาตามเส้นทางกลางป่าและช่องเขา แดนดงพงไพรแห่งรัฐฉานใต้เต็มไปด้วยหมู่แมกไม้นานาพันธุ์เล็กบ้างใหญ่บ้างสูงต่ำปะปนกันหนาแน่นสันดอยยืดยาวขวางกั้นติดกันเป็นพืชอยู่รอบด้านแลไกลสลับซับซ้อนจนสุดขอบฟ้า ยามเช้าอากาศหนาวเหน็บมีทะเลหมอกปกคลุมหนาจนมองไม่เห็นผืนป่าในหุบเขาเบื้องล่างฝูงนกป่าเริงร้องก้องสะท้อนในขณะที่สายน้ำในลำห้วยลึกก็หลั่งไหลดังโครมครืนอยู่ตลอดเวลา สางอุ่นเปิงตื่นแต่เช้าเก็บผักกูดริมห้วยมาแกงผสมกับน้ำพริกถั่วเน่าซึ่งตำเตรียมมาเป็นเสบียงกรัง ผักสดยอดใบไม้อ่อนในป่าที่กินได้เก็บมากินกับน้ำพริก เห็ดต่อหอยหรือเห็ดโคนที่ขึ้นอยู่บนดอยก็เอามาต้มผสมกับผักกูดทำเป็นกับข้าวถวายแด่ท่านครูบาและส่วนหนึ่งก็สำหรับตนเอง ระหว่างการเดินทางกัลยาณมิตรต่างวัยทั้งสองกินอาหารกันเพียงสองมื้อคือมื้อเช้ามื้อหนึ่งและก่อนเที่ยงวันอีกมื้อหนึ่ง ส่วนมื้อเย็นดื่มเพียงน้ำร้อนผสมกับน้ำอ้อยแผ่นหรือน้ำผึ้งที่เตรียมมาเท่านั้นท่านครูบาอูแลงบอกว่า โยมสางอุ่นเปิง มื้อเย็นหากโยมหิวก็หุงข้าวกินนะไม่ต้องห่วงอาตมาหรอก อาตมาเป็นพระเคยอดข้าวมื้อเย็นมาหลายสิบปีเคยชินแล้ว แต่สางอุ่นเปิงก็ไม่หุงกินเขาคิดว่าท่านครูบาซึ่งชราอายุมากกว่าเขาท่านก็ยังอดได้ทนได้แล้วทำไมเขาจะอดไม่ได้ทนไม่ได้เล่า มาด้วยกันมีอะไรก็กินด้วยกันถ้าไม่มีก็อดด้วยกันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย คนที่เคยเดินป่าเดินดงด้วยกันมิตรภาพมักจะแน่นแฟ้นผูกพันกันยาวนานยากที่จะลืมเลือน ความยากลำบากการได้ช่วยเหลือกันและกันอันเป็นน้ำใจที่มอบให้กันนั้นตราตรึงซึ้งใจไปชั่วชีวิต ตอนสายๆแสงแดดส่องทะลุผ่านม่านหมอกลงมาต้นหมอกหญ้าเข้าพ่างซึ่งขึ้นเป็นดงกว้างเบิกบานอวดดอกสะพรั่งรับประกายแสงตะวันอันอบอุ่น หมู่ผีเสื้อหรือที่ชาวไตเรียกกันว่าแมงกะเบ้อมากมายหลายหลากสีบินว่อนอยู่เหนือดอกหญ้า เดินกันไปเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุดพักดื่มน้ำกันพอหายเหนื่อยก็เดินต่อ ชมนกชมไม้กันไปจนกระทั่งบ่ายคล้อยก็มาถึงบ้านป่าหมู่หนึ่งซึ่งอยู่เชิงดอยระหว่างทาง หมู่บ้านหมู่นี้ชื่อบ้านดอยมองมีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณ10หลังคาเรือนเศษแวดล้อมไปด้วยป่าดงพงไพรมีอาชีพทางหาของป่าทำนาทำไร่อยู่เชิงดอย ทันทีที่ชาวบ้านบางคนซึ่งอยู่หน้าหมู่บ้านและเห็นท่านครูบาอูแลงแบกกรดมากับสางอุ่นเปิงชาวบ้านเหล่านั้นต่างก็ร้องบอกกันลั่นว่า เจ้าบุญมามีเจ้าบุญมาเหินเฮา มีพระมามีพระมาบ้านเรา น้ำเสียงและท่าทางของพวกเขาต่างแสดงความดีอกดีใจอย่างเห็นได้ชัด ครู่ต่อมาก็กุลีกุจอพากันมาน้อมไหว้คนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่ยิ้มแย้มแจ่มใสนิมนต์ขึ้นว่า ไม่สูงข้าอ้อเจ้าบุญ สวัสดีพระคุณเจ้านิมนต์หยุดพักในหมู่บ้านของพวกเฮาสักคืนหนึ่งเถอะ เลยจากนี้ไปไม่มีหมู่บ้านผู้คนอยู่เลยพรุ่งนี้เป็นวันศีลวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12หากพระคุณเจ้าหยุดพักพวกเฮาจะได้อาศัยทำบุญด้วย พ่อเฒ่าคนหนึ่งผมขาวโพลนประนมมือนิมนต์ขึ้น ท่านครูบาอูแลงซึ่งก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากรับนิมนต์พ่อเฒ่าและชาวบ้านพาท่านครูบาและสางอุ่นเปิงเดินไปที่ศาลาหลังหนึ่งทางด้านเหนือของหมู่บ้านห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ300เมตรอยู่ท่ามกลางซุ้มไม้มีเขตรั้วซึ่งทำด้วยลำไผ่หกกั้นเป็นอาณาเขตไว้รอบด้าน ทางเข้ามีซุ้มประตูสูงทำด้วยไผ่หกขนาดใหญ่อีกเช่นกันสูงขึ้นไปเหนือหัวมุงด้วยใบตองตึงพ่อเฒ่าซึ่งเป็นผู้นำพามาก็พูดบอกว่า เมื่อพรรษาที่เพิ่งจะผ่านไปมีพระพักอยู่ที่นี่สองรูปแต่พอออกพรรษาพระสองรูปนั้นได้พากันเดินทางไปยังเวียงเจียงตองซึ่งอยู่ไกลออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เจ้าบุญเตกว่าไหลข้าอ้อ พระคุณเจ้ากำลังจะไปไหนหนอ พ่อเฒ่าและชาวบ้านถามด้วยความนอบน้อม เฮาเตกว่าเวงนายเฮามาที่เวงแม่ห้องสอนปูน อาตมาจะไปเวียงนายอาตมามาจากแม่ห้องสอนโน้น ชาวบ้านหลายคนช่วยกันรับบาตรรับกรดถือเดินนำขึ้นไปยังศาลาหลังใหญ่อันเป็นที่พักสงฆ์ทันที สางอุ่นเปิงเห็นแล้วนึกชมเชยอยู่ในใจว่าชาวบ้านดอยมองหมู่นี้แม้จะมีเพียง10 กว่าหลังคาเรือน แต่ก็มีศรัทธามากสร้างที่พักศาลาสงฆ์กว้างขวางไว้เป็นสถานที่บำเพ็ญบุญ เสาศาลาและเครื่องบนทำด้วยไม้จริงแข็งแรงส่วนพื้นปูด้วยไม้ไผ่สับฟากฝารอบด้านก็เป็นไผ่สานมีช่องหน้าต่างระบายลมไม่อับทึบ กลางศาลาเป็นหิ้งพระยกขึ้นสูงมีพระเจ้าพาราหรือพระพุทธรูปองค์ไม่ใหญ่นักประดิษฐานอยู่ ประดับด้วยซุ้มผ้าสีเป็นริ้วม่านงดงามตา ท่านครูบาอูแลงและสางอุ่นเปิงก้มกราบพระเจ้าพาราไม้แกะสลักซึ่งทาด้วยสีทองสามหนพ่อเฒ่าและชาวบ้าน 3-4 คนซึ่งขึ้นมาด้วยก็กราบตามด้วยความเคารพ นิมนต์พระคุณเจ้าพักผ่อนก่อนเถิด ตอนค่ำๆพวกเราจะมากันอีกครั้งนิมนต์พักให้หายเหนื่อยก่อนหายเหนื่อยแล้วนิมนต์ไปอาบน้ำที่ท่าน้ำริมห้วยด้านหลังมีที่อาบน้ำทำไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อชาวบ้านกลับไปท่านครูบาอูแลงและสางอุ่นเปิงก็เดินไปที่ท่าน้ำซึ่งมีสายน้ำใสๆไหลผ่านชาวบ้านทำบันไดทอดลงไปมีชานเป็นที่นั่งอาบน้ำอย่างเหมาะสม รอบๆด้านดูรื่นรมด้วยต้นไม้และดอกไม้ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ท่านครูบาอาบก่อนเสร็จแล้วก็กลับไปยังศาลาส่วนสางอุ่นเปิงอาบทีหลังพออาบเสร็จก็นั่งพักผ่อนอยู่ริมธาร กระแสน้ำที่ไหลเอื่อยซัดเซาะโขดหินริมตลิ่งทำเสียงดังจุ๋งจิ๋งจุ๋งจิ๋งคล้ายคนพูดคุยหยอกล้อกันอย่างเป็นสุขใต้ร่มเงากิ่งไม้ที่ปกคลุมอยู่สองฟากฝั่ง ความสงบสงัดเยือกเย็นของพงไพรและสายน้ำทำให้ชายหนุ่มบังเกิดความวิเวก คือกายวิเวกและจิตวิเวกซึ่งทำให้บังเกิดปีติสุขอย่างน่าพิศวงใกล้ค่ำดวงตะวันอัสดงลับลงหลังดอยชาวบ้านกลุ่มหนึ่งประมาณ 7-8 คนก็พากันมาทั้งชายและหญิงพ่อเฒ่าผู้เป็นหัวหน้ากลุ่มนำหม้อน้ำปะนะซึ่งเป็นน้ำหมากปิ่นต้มหอมหวานยังอุ่นๆอยู่มาถวายท่านครูบา และเผื่อแผ่ถึงสางอุ่นเปิงด้วย พ่อเฒ่าบอกว่าชาวบ้านดอยมองแห่งนี้ทุกๆคนดีใจมากที่มีพระมาในวันสำคัญ ด้วยพรุ่งนี้เป็นวันเหลินมนเดือน 12ชาวบ้านจะทำบุญตอนเช้าจากนั้นจะช่วยกันทำโคมลอยดวงใหญ่จุดถวายพระเจ้าพาราและพระธาตุเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่บนยอดดอยมอง พ่อเฒ่าเล่าอีกว่าดอยมองคือดอยที่อยู่ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้าน ทุกๆวันเหลินมนกลางเดือน 14-15 ค่ำยามดึกสงัดพระจันทร์ลอยกึ่งกลางฟ้าจะได้ยินเสียงฆ้องใหญ่หรือที่เรียกว่ามอง ตีดังมอง มอง มอง ดังกังวานแว่วมาจากยอดดอยสูงแห่งนั้นพอเสียงฆ้องลึกลับนั้นดังขึ้นสักครู่ก็จะมีดวงแสงพระธาตุสดใสงดงามดวงกลมโตผุดลอยขึ้นมาให้เห็นด้วย ผู้คนแถวนี้ที่เคยได้ยินและได้เห็นจึงต่างเรียกดอยนั้นว่าดอยมองหรือดอยค้องนับแต่นั้นเป็นต้นมา คืนนี้เสียงนั้นและดวงแสงพระธาตุจะมีให้เห็นอีกหรือไม่ ท่านครูบาอูแลงถามด้วยความสนใจตอนเที่ยงคืนเหลินมนลอยอยู่กลางฟ้าจงคอยฟังคอยดูเถิดแล้วท่านจะได้ยินแล้วก็ได้เห็น ซางอุ่นเปิงได้ยินได้ฟังก็สนใจต่อปรากฏการณ์ประหลาดเขาตั้งใจว่าจะคอยฟังคอยดูให้จงได้ พรุ่งนี้เช้าพวกเฮาชาวบ้านจะพากันมาจะทำบุญใส่บาตรขอให้พระคุณเจ้าให้ศีลให้พรแก่พวกเฮาทั้งหลายด้วย พ่อเฒ่าพูดบอก เจริญพรโยมเอ๋ยขออนุโมทนา ท่านครูบากล่าวแก่พวกเขาทุกคนแล้วนำพาพวกเขาไหว้พระสวดมนต์เย็นพร้อมกันที่ศาลาแห่งนั้น บทสวดมนต์เย็นที่ท่านครูบานำสวดเป็นมนต์บทสั้นๆง่ายๆที่พุทธศาสนิกชนชาวไตทั่วไปต่างสวดภาวนากันได้ทั้งสิ้น นั่นคือบทนอบน้อมพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทบูชาพระรัตนตรัยคืออรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิเป็นต้น และบทขอถึงซึ่งพระไตรสรณคมเป็นที่พึ่งคือพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิตติยัมปิ แสงเทียน 7-8 ดวงที่ชาวบ้านทุกๆคนต่างจุดปักบูชาส่องแสงวอมแวมสว่างจับต้ององค์พระเจ้าพาราบังเกิดเป็นภาพแห่งศรัทธาที่สงบงามซาบซึ้ง ท่านครูบาเวลาสวดมนต์เสียงของท่านไพเราะมากดังกังวานชัดเจนอ่อนโยนจรรโลงใจเกิดความรู้สึกที่ซาบซึ้ง ประมาณ2 ทุ่มชาวบ้านที่มาด้วยต่างพากันกลับแต่พ่อเฒ่าไม่ยอมกลับบอกว่าจะขอพักนอนที่ศาลากับท่านครูบาอูแลงและสางอุ่นเปิง ท่าทางของพ่อเฒ่าแสดงความรักความศรัทธาท่านครูบามากลักษณะของผู้เฒ่าแสดงถึงความเป็นอุบาสกที่ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาคุ้นเคยกับพระเจ้าพระสงฆ์เป็นอย่างดี วันพระวันศีลตลอดพรรษาเอามาถือศีลอยู่ที่วัดนี้ไม่เคยขาดเลย แต่พอออกพรรษาแล้วพระคุณเจ้าสองรูปนั้นกลับไปเวียงเจียงตองเฮาก็มีแต่ความว้าเหว ชาวบ้านคนอื่นๆก็รู้สึกเช่นเดียวกัน พ่อเฒ่าบอกเล่าความรู้สึกของแกให้ฟังพ่อเฒ่าคนนี้ชื่อพ่อเฒ่ากุ่งเป็นคนเวียงปันแต่ย้ายมาอยู่ดอยมอง10 กว่าปีแล้วแกถามสางอุ่นเปิงว่าเวียงแม่ฮ่องสอนเป็นอย่างไรน่าอยู่ไหมเคยได้ยินแต่ชื่อยังไม่เคยไปถึงเลย สางอุ่นเปิงก็บอกกับแกว่า พ่อเฒ่าเวียงแม่ฮ่องสอนของเฮาก็น่าอยู่เป็นเวียงเล็กๆอยู่ในหุบเขาภูดอยเหมือนกับเวียงนายนี้แหละ วัดที่ท่านครูบาอยู่ชื่อวัดก้ำก่อท่านครูบาท่านเป็นเจ้าอาวาส หาครูบารูปนี้เป็นเจ้าอาวาสวัดเหรอ ใช่แล้วพ่อเฒ่าท่านชื่อครูบาอูแลงเป็นเจ้าอาวาสวัดก้ำก่อเวียงแม่ฮ่องสอนสางอุ่นเปิงบอกอีก สาธุท่านครูบาสาธุพ่อเฒ่ายกมือนมัสการครู่ต่อมาหลานของพ่อเฒ่าสองคนก็หอบเสื่อหอบหมอนหอบผ้าห่มมาให้ พ่อเฒ่าก็บอกหลานสองคนว่า อีนางเอ้ยบอกแม่ด้วยนะพรุ่งนี้ให้ตื่นแต่เช้าๆทำกับข้าวเตรียมมาทำบุญที่วัดหลานสาวหลานชายรับคำว่าอ้อค่าอ้อค่าแล้วก็พากันวิ่งกลับไป ประมาณ3 ทุ่มท่านครูบาอูแลงกางมุ้งกรดที่มุมหนึ่งแล้วพักผ่อนเพราะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทาง ส่วนซางอุ่นเปิงและพ่อเฒ่ากุ่งปูเสื่อนอนอยู่คนละมุมหันศีรษะไปทางพระเจ้าพาราซึ่งตั้งอยู่บนหิ้งไม้สูง แสงจันทร์เพ็ญวันขึ้น14 ค่ำสว่างไสวเป็นแสงนวลสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ซางอุ่นเปิงนั่งขัดสมาธิสงบใจอยู่พักหนึ่งก้มลงกราบพระเจ้าพาราสามหนแล้วเอนกายลงนอนหลับตาลงกำหนดจิตอธิษฐานด้วยฌานสมาธิว่า เราจะตื่นมาตอน5 ทุ่มเราจะตื่นมาตอน5 ทุ่มแล้วก็ภาวนา พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษาจนกระทั่งหลับไปท่ามกลางความสงบสงัดและเยือกเย็นของราตรี ครั้นพอถึงเวลา5 ทุ่มตรง พลังแห่งฌานอธิษฐานก็ดลบันดาลให้รู้สึกตัวตื่นชายหนุ่มผู้มีปฏิปทาแห่งพระปัจเจกโพธิญาณในอนาคตการลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิบัลลังก์นิ่งอยู่ในความมืดเสียงพ่อเฒ่ากุ่งกรนเบาๆอย่างสม่ำเสมอในขณะที่บริเวณรอบๆศาลาและแนวป่าก็มีแต่เสียงรีดริงเรไรดังมาตลอดเวลา แล้วทันใดนั้นก็ปรากฏมีเสียงฆ้องกังวานก้องแผ่วๆดังมอง มอง มอง มาจากทางยอดดอย ซางอุ่นเปิงลืมตาตั้งใจฟังอยู่ครู่หนึ่ง ก็ร้องเรียกท่านครูบาอูแลงและพ่อเฒ่ากุ่งให้ลุกขึ้นมาฟังด้วยกัน ท่านครูบา ท่านพ่อเฒ่า เสียงฆ้องมองดังขึ้นแล้ว ชายหนุ่มลุกขึ้นเดินออกไปที่หน้าต่างจ้องมองไปทางยอดดอย ขณะนั้นแสงจันทร์เจิดจ้าสาดส่องอาบทาบทาแดนดงภูดอยโดยทั่ว ท่านครูบาอูแลงพ่อเฒ่ากุ่งและสางอุ่นเปิงยืนเรียงกันอยู่ติดกับช่องหน้าต่างจ้องมองไปทางยอดดอย นั่นนั่นเห็นไหม ดวงแสงธาตุลอยขึ้นมาแล้ว พ่อเฒ่ากุ่งชี้มือพูดบอกให้ดูด้วยความตื่นเต้น สางอุ่นเปิงขนลุกสู้ชูชันไปทั่วร่าง เที่ยงคืนพอดีดวงแสงธาตุประหลาดขนาดเท่าบาทพระกลมผ่องใสมีประกายทองระยิบระยับลอยขึ้นที่ยอดดอยประดุจดวงจันทร์ แต่ไม่ใช่ดวงจันทร์เพราะสีไม่เหมือนและลักษณะการลอยก็ลอยขนานไปตามยอดดอยไม่ได้ลอยสูงขึ้นฟ้า ดวงแสงธาตุประหลาดงดงามจับตานั้นลอยช้าๆในขณะที่เสียงฆ้องมองก็ยังคงดังก้องกังวานแว่วมาอยู่ตลอดเวลา ท่านครูบาอูแลงพ่อเฒ่ากุ่งและสางอุ่นเปิงยืนนิ่งประนมมือนมัสการดวงแสงธาตุมหัศจรรย์ด้วยความตราตรึงอัศจรรย์ใจ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงสุดสร้างอุ่นเปิงน้อมจิตรำลึกอธิษฐานนมัสการอยู่เช่นนั้นเป็นเวลานานประมาณเกือบ10 นาที ดวงแสงธาตุมหัศจรรย์และเสียงฆ้องอันน่าพิศวงนั้นจึงลับหายเงียบไป โอ้ อัศจรรย์นัก อัศจรรย์นัก ท่านครูบาอูแลงเอ่ยขึ้น พรุ่งนี้ก็จะปรากฏอีกคืนหนึ่งท่านครูบาท่านคอยดูเถอะ พ่อเฒ่ากุ่งบอกแล้วก็พากันเดินกลับไปนอน ซางอุ่นเปิงยังคงจดจำแสงแห่งดวงพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์บนยอดดอยดวงนั้นได้ เขานอนน้อมนึกถึงแสงอันมหัศจรรย์นั้นจนกระทั่งหลับไป พอตีสี่ไก่ป่าไก่บ้านก็ขานขัน พวกไก่ป่าเสียงเล็กแหลมแจ่มใสกว่าไก่บ้านเสียงของพวกมันดังมาไกลจากพงไพรอันเหน็บหนาวเยือกเย็น พ่อเฒ่าตื่นแล้วก้มกราบลาพระเจ้าพาราสามหนบอกว่ารุ่งเช้าจะกลับมาใหม่ตอนนี้ขอกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน สร้างอุ่นเปิงลงจากศาลาขนท่อนฟืนที่ซ้อนอยู่ข้างใต้ศาลามา6-7ท่อนแล้วจุดไฟก่อผิง แสงไฟส่องสะท้อนไปทั่วบริเวณในขณะที่ดวงจันทร์ยังคงส่องแสงอยู่บนฟ้า แต่ลอยคล้อยอยู่เหนือดอยไปทางทิศตะวันตกแล้ว ท่านครูบาอูแลงไม่ได้ลงมาท่านสวดมนต์ทำวัดเช้าอยู่บนศาลา สร้างอุ่นเปิงก่อไฟแล้วก็ยืนนิ่งทำสมาธิเจริญเตโชกสิณจ้องดูเปลวไฟภาวนาว่า เตโชกสินัง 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 พักใหญ่ต่อมาก็ออกจากฌานได้ยินเสียงนกป่านานาชนิดเพรียกร้องกันแว่วมาจากแดนดงภูดอย นกป่าเหล่านั้นต่างตื่นแล้วพวกมันร้องเรียกกันและกันให้เตรียมตัวโผบินไปหาอาหาร ชีวิตใหม่ของคนและสัตว์เริ่มต้นอีกวาระหนึ่งแสงเงินแสงทองจับอยู่ขอบฟ้าเหนือดงดอยทางทิศตะวันออก พอฟ้าแจ้งก็เดินตามท่านครูบาไปยังท่าน้ำริมธารเพื่อบ้วนปากล้างหน้า สายน้ำลำธารยังคงไหลเอื่อยและครวญเพลงอยู่ไม่ยอมหยุดโดยมีวงดนตรีคือรีดริงเรไรบรรเลงคลอผสมผสานไพเราะเพราะพริ้งกลิ่นดอกมะลิป่าเอื้องป่ามณฑาดอยนานาพันธุ์หอมฟุ้งโชยมารวยรินได้กลิ่นแล้วชื่นอกชื่นใจ แจ้งขึ้นเวลาประมาณ 7 นาฬิกาชาวบ้านกว่า30คนทั้งคนหนุ่มคนสาวเด็กและคนเฒ่าคนแก่หิ้วถือตะกร้าใส่ข้าวปลาอาหารดอกไม้เทียนธูปบูชามากันเป็นทิวแถว ครูบาอูแลงครองจีวรเฉวียงบานั่งบนเสื่อด้านเบื้องซ้ายขององค์พระเจ้าพาราศรัทธาสาธุชนชาวดอยมองนำถ้วยจานอาหารของตนวางเรียงกันต่อหน้าจุดเทียนธูปสักการะบูชาแล้วพ่อเฒ่ากุ่งก็อาราธนาศีลครั้นรับศีลแล้วก็พากันถวายสังฆทานจากนั้นก็เข้าประเคนอาหารด้วยความเคารพ ระหว่างที่ท่านครูบาฉันภัตตาหาร ผู้คนก็พูดคุยปรึกษาหารือกันถึงการสร้างโคมลอยบูชาในคืนเพ็ญที่จะถึงนี้ พ่อเฒ่ากุ่งและชาวบ้านต่างเสียดายที่รู้ว่าครูบาและสางอุ่นเปิงจะต้องเดินทางจากไปในตอนสายๆไม่ได้อยู่ร่วมพิธีลอยโคมในคืนเพ็ญ สร้างอุ่นเปิงบอกเหตุผลความจำเป็นให้ทุกคนได้รู้ว่า ท่านครูบาจะต้องรีบไปเยี่ยมโยมน้าของท่านซึ่งกำลังเจ็บป่วยรอคอยอยู่ ชาวบ้านเมื่อรู้ดังนั้นก็พูดว่า
เสหลายเนาะมาคืนเหลวก็เตะกว่าเย้าค่ะเสียดายเนาะมาอยู่คืนเดียวก็จะจาก
ไปซะแล้ว หลายคนบอกว่าหากกลับมาก็ขอให้มาแวะพักค้างที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกสร้างอุ่นเปิงก็ขอบคุณในความเอื้ออารีของพวกเขาทุกๆคน พอท่านครูบาฉันเสร็จแล้วก็ให้พรชาวบ้านรับพรแล้วก็กินอาหารร่วมกันบนศาลาวัดแห่งนั้น สร้างอุ่นเปิงก็ได้ร่วมกินอาหารอันมีรสอร่อยมากมายด้วยน้ำใจของชาวบ้านดอยมองนั้นด้วย ชาวบ้านจัดห่ออาหารมื้อกลางวันให้สางอุ่นเปิงและท่านครูบาแล้วก็ต่างอำลาจากกันด้วยความซาบซึ้งตรึงใจ ยินโจมที่ไล่โหบทบเจ้าบุญ ยินดีที่ได้พบพระคุณเจ้า ชาวบ้านต่างพูดบอก
ยินโจมเหมือนกันข้าอ้อ เช่นเดียวกันญาติโยมทั้งหลาย
ท่านครูบาอูแลงพูดตอบ เตกวากรข้าเตกวากรจะไปก่อนนะจะไปก่อนสร้างอุ่นเปิงน้อมไหว้พ่อเฒ่ากุ่งและชาวบ้านทุกคน
เมื่อลอยลอยข้าเมื่อลอยลอย เดินทางดีๆนะเดินทางปลอดภัย
ชาวบ้านเดินมาส่งแล้วพูดอำลาเป็นครั้งสุดท้าย มอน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  ลาก่อนลาก่อนแล้วทั้งสางอุ่นเปิงและท่านครูบาอูแลงก็เดินออกจากหมู่บ้านดอยมองแห่งนั้นมุ่งหน้าข้ามขุนเขาสูงไปสู่เขตแคว้นแดนเวียง นาย